สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะนานาจะมาพาทุกคนฝึกท่าที่ช่วยลดหน้าท้อง ลดต้นขาแล้วก็ลดเอวอีกด้วยค่ะแหมได้หลายส่วนเลยนะคะผ่อนคลายแล้วก็ไปกันแบบง่ายๆเบาๆเหมือนเดิมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกด้วยกันเลยนะคะ เราเริ่มจากนั่งพับเพียบหันเท้าทั้งสองข้างเราไปทางขวาเลยค่ะ พับเพียบของเรานะคะจะเอาเท้าซ้ายฝ่าเท้าซ้ายเนี่ยวางทาบที่หน้าขาขวาของเราเนาะพับขาขวาเก็บไปด้านหลังค่ะ กางแขนระดับไหล่เวลานั่งหลังตรงทุกครั้ง สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆเอียงตัวลงไปทางซ้ายวางมือซ้ายลงไปที่พื้นแนวเดียวกับสะโพกถ้าไหวเราวางข้อศอกลงไปค่ะ ยืดแขนขวาชิดหูก่อน เกร็งหน้าท้องนะคะ แล้วค่อยๆยกขาขวาลอยขึ้นมา ยืดขาขวาเหยียดออกไปให้ตึง ขาลอยจากพื้นขนานไว้ เกร็งหน้าท้องหันหน้ามองไปทางซ้ายค่ะ พับเข่า วางขา ยกอกกลับขึ้นมากางแขนหายใจเข้า แล้วหายใจออกบิดไปทางขวา มือขวากดพื้นด้านหลัง ยืดแขนซ้ายชิดหู มองไปด้านหลังนะคะ บิดไปให้เอวตึง หายใจเข้าบิดกลับกางแขนระดับไหล่ หายใจออกวางมือซ้ายกดที่พื้นด้านข้าง ยกแขนขวาชิดหู ถ้าไหววางข้อศอกซ้ายลงไป เข่าขวาลอยจากพื้น เกร็งหน้าท้องค่อยๆยืดขาขวาออกไปเหยียดให้ตึงขาขนานพื้นค่ะ พับเข่ากลับเข้ามา วางเข่าลง ยกอกกางแขนหายใจเข้า หายใจออกบิดไปทางขวา มือขวากดพื้นด้านหลัง บิดตัวไปค่ะ แขนซ้ายชิดหู หายใจเข้าบิดกลับกางแขนเท่ากัน หายใจออกเอียงตัวลงทางด้านซ้าย อย่าลืม ใครไหวค่อยๆวางศอก ไม่ไหวไม่เป็นไรค่ะ ยกเข่าขวาลอยขึ้นจากพื้น เกร็งหน้าท้อง เกร็งต้นขาไว้ ถ้าไหวเราค่อยยืดขาออกไป ไม่ไหวพับเข่านะคะ แค่ยกเข่าลอย หันหน้าไปทางซ้าย กดศอกยืดหัวไหล่ค่ะ พับเข่ากลับ วางเข่า ยกอกกางแขนหายใจเข้า หายใจออกบิดไปทางขวา มือขวากดพื้น แขนซ้ายชิดหู ไปเท่าที่เราได้ บิดให้เอวเราตึง บิดกลับกางแขนเท่ากัน อีก2รอบ หายใจออก เอียงตัวลงทางด้านซ้าย แขนขวายืดตึงชิดหู ยกเข่าขวาลอยขึ้นจากพื้น เกร็งหน้าท้อง ยืดขาขวาเหยียดออกไปให้ขาตึง ออกแรงแอคทีฟที่ต้นขาขวาด้วย พับเข่ากลับ วางเข่า ยกอกกางแขนระดับไหล่หายใจเข้า หายใจออกบิดไปทางขวา มือขวากดพื้นด้านหลัง แขนซ้ายยืดตึง บิดกลับกางแขนเท่ากัน อีกรอบค่ะ หายใจออกเอียงตัวลงไปทางซ้าย แขนขวายืดมาหาหู เกร็งหน้าท้องเข่าขวาลอย ยืดขาขวาออกไปเหยียดให้ตึง ยืดอกไว้นะคะ อย่าให้หัวไหล่เราตกลงไปแบบนี้ พับเข่ากลับมา วางเข่ายกอกกางแขน แล้วบิดไปทางขวามือขวากดพื้น แขนซ้ายชิดหู บิดไปให้ตึง บิดกลับกางแขนเท่ากัน แล้วลดมือลง คราวนี้เราเก็บขาขวามาข้างหน้าชันเข่ามาด้านหน้าค่ะ ส้นเท้าขวาอยู่หน้าข้อเท้าซ้ายเราเนาะ ยืดแขนสองข้างออกไปด้านหน้าระดับไหล่ นานาหันข้างให้ดูนะคะ ยืดอกไว้ค่ะ หลังตรง สูดลมหายใจเข้า หายใจออกเอนตัวไปด้านหลัง 45 องศาหรือเท่าที่เราไหว ยืดอก อย่าให้หลังงอนะ ยืดอกไว้ เกร็งหน้าท้องค่อยๆยกขาขวาลอยขึ้นมา 90 องศา ใครไม่ไหวหน้าท้องไม่มีแรงค้างตรงนี้พอนะคะ แค่นี้ก็แย่แล้ว ใครมีแรงไปต่อได้ยืดขาขวาเหยียดตึงค่ะ ตามองเท้า ยืดอกยืดหลังไว้ พับเข่าลง ดันตัวกลับมาตรงกลาง หายใจเข้ายืดแขนไว้ หายใจออกเอนตัวไปด้านหลังเกร็งหน้าท้อง ยกขาขวาขึ้นมาครึ่งหนึ่งก่อน ไปต่อได้เหยียดขาตึง 45 องศา หลังไม่โกง ยืดอกแอนอกไว้ พับเข่าลง ดันตัวกลับมานั่งตรงกลาง หายใจเข้า หายใจออกเอนหลัง เกร็งหน้าท้องขาขวายืดขึ้น ใครไม่ไหวพับเข่าครึ่งเดียวพอ พับเข่าลง หายใจเข้า อีก2ค่ะ หายใจออกเอนหลัง เกร็งท้องหลังตรง ยืดขาขวา เหยียดตึงเท่าที่ไหว ไม่ไหวพับเข่าครึ่งเดียว ลง หายใจเข้าดันตัวกลับมานั่งตรงกลาง หายใจออกเอนหลัง เกร็งท้องหลังตรงยืดขาขวา ตามองเท้า พับเข่าลง ลดมือค่ะ คราวนี้เอาแขนซ้ายมากอดที่หัวเข่าไว้นะคะ เอามือขวาไปกดที่พื้นด้านหลังสะโพก จะใช้ปลายนิ้วมือกดหรือวางมือก็ได้ นานะแขนสั้นเอาปลายนิ้วมือกดค่ะ ยืดหลังยืดอกมองผ่านไหล่ขวาไปข้างหลัง เขม่วท้องไม่กั้นลม หันหน้ากลับ แล้วคลายมือออกไป สลับข้าง คราวนี้เราพับขาซ้ายเก็บไปข้างหลัง วางหัวเข่าขวาลงมาค่ะ เอาฝ่าเท้าทาบที่หน้าขาซ้ายไว้ กางแขนระดับไหล่ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกเอียงตัวลงทางด้านขวา ไหววางข้อศอกลงไปแขนซ้ายชิดหู ยืดหัวไหล่เกร็งท้อง เข่าซ้ายลอยขึ้นจากพื้น ยืดขาซ้ายออกไปเหยียดให้ตึงขนานพื้นค่ะ หันหน้ามองไปทางขวา พับเข่า วางเข่าลง ยกอกกลับขึ้นมากางแขนหายใจเข้า หายใจออกบิดไปทางซ้าย มือซ้ายกดพื้นด้านหลัง แขนขวาบิดมาชิดหู ทำเท่าที่ไหว บิดกลับกางแขนหายใจเข้า หายใจออกเอียงตัวลงทางขวา ใครไม่ไหวแค่มือผลัก ใครไหวค่อยๆวางศอก แล้วยกเข่าซ้ายลอยขึ้นมายืดหัวไหล่ไว้ ขาซ้ายเหยียดออกไปให้ตึง หันหน้ามองไปด้านขวา พับเข่า วางเข่าลง ยกอกกางแขนหายใจเข้า หายใจออกบิดไปด้านซ้าย มือซ้ายกดพื้นด้านหลัง มือขวาชี้ถูไว้ หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง หายใจออกเอียงตัวลงทางด้านขวา เข่าซ้ายลอย ยืดขาออกไป กดข้อศอกยืดหัวไหล่ เกร็งหน้าท้องเอาไว้ พับเข่า วางเข่ายกอกกางแขนหายใจเข้าค่ะ หายใจออกบิดไปด้านซ้าย แขนขวายืดตึงหาหู บิดให้เอวตึง บิดกลับกางแขนเท่ากัน อีกสองรอบค่ะ หายใจออกเอียงลงทางด้านขวา แขนซ้ายยืดมาให้ตึง เข่าซ้ายลอยขึ้นจากพื้นก่อน เกร็งหน้าท้องค่อยๆยืดขาซ้ายเหยียดออกไป ออกแรงถีบออกไปนะคะ เกร็งต้นขาหน้าท้อง พับเข่า วางเข่า ยกอกกางแขนหายใจเข้าค่ะ หายใจออกบิดไปด้านซ้าย มือซ้ายกดพื้น บิดแขนขวาตามมา หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง หายใจออกเอียงลงทางขวา แขนซ้ายยืดชิดหู เกร็งหน้าท้องยกเข่าซ้ายลอย ยืดหัวไหล่ขวาไว้ ยืดขาซ้ายเหยียดออกไปให้ตึง พับเข่า วางเข่าแล้วยกอกกางแขนเท่ากัน บิดตัวไปด้านซ้ายหายใจออก มือซ้ายกดพื้นด้านหลัง บิดกลับตรงกลาง แล้วลดมือลง ชันเข่าซ้ายขึ้นมาด้านหน้า ส้นเท้าอยู่หน้าข้อเท้าขวาพอดี ยืดสองแขนไปด้านหน้านั่งหลังตรง สูดลมหายใจเข้า หายใจออกเอนตัวไปด้านหลังเกร็งหน้าท้อง ยกเท้าซ้ายลอยขึ้นมาจากพื้น ใครไม่ไหวค้างไว้ตรงนี้ครึ่งเดียว ใครไหวยืดขาซ้ายเหยียดให้ตึง ออกแรงเกร็งที่หน้าท้องยืดอกมองที่เท้า พับเข่าลง ดันตัวกลับมานั่งตรงกลางหายใจเข้า หายใจออกเอนหลัง ยืดอกเกร็งท้องยกขาซ้าย ยืดเท่าที่เราไหว ไม่ไหวงอเข่าไว้ครึ่งหนึ่ง พับเข่าค่ะ หายใจเข้ายกอกกลับมาตรงกลาง หายใจออก เอนหลัง เกร็งหน้าท้องยกขาซ้ายขึ้น พับเข่าลง หายใจเข้าดันตัวกลับมาตรงกลาง อีก2ครั้งค่ะ หายใจออกเอนตัวไปด้านหลัง เกร็งท้องยกขาซ้าย ยืดอกไว้ พับเข่า หายใจเข้า ยืดอกขึ้น หายใจออก เอนหลังเกร็งท้อง ยืดขาซ้ายขึ้นมา พับเข่าลง คราวนี้เอาแขนขวามากอดที่หัวเข่านะคะ เอาข้อศอกกอดไว้ให้แน่นยืดอก เอามือซ้ายไปกดที่พื้นด้านหลังสะโพก หน้ามองผ่านหัวไหล่ไปค่ะ ยืดหลังยืดอก ไม่โก่งหลังเนาะ บิดกลับ แล้วคลายมือออกไป เอาฝ่าเท้าประกบกัน นั่งในท่าผีเสื้อนะคะ แยกหัวเข่าออกไป มือจับที่ฝ่าเท้า หายใจเข้ายืดอก หายใจออกกลางข้อศอก พับตัวก้มลงไปข้างหน้า ใครที่หัวเข่าลอยจากพื้นนะคะ ให้เอาข้อศอกดันเข่า พับตัวก้มลงไป ใครที่สะโพกยืดหยุ่นดีแล้ว หัวเข่าถึงพื้นให้กางข้อศอกวางลงไปที่พื้น เท่าที่เราไหวค่ะ ก้มได้แค่ไหนเราเอาแค่นั้นเนาะสูดลมหายใจเข้าค่อยๆยกหลังกลับขึ้นมานั่ง หลังตรงเราผ่อนลมหายใจออกไป เก็บขากลับเข้ามาขัดสมาธิชั้นเดียว มือวางที่เข่า หลังตรง ผ่อนคลายหัวไหล่ ใบหน้า ไม่ขมวดคิ้ว ไม่กดลูกตานะคะ ค่อยๆลืมตาขึ้นมาค่ะ คลิปนี้จบเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ